บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสิยังวิหารติ อิสิปตเนมิกทาเยตตระโคภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตา รูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทจะรูเป เอวังเมรูปังโหนตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหนตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทจะเวทนา เอวังเมเวทนาโหนตุ เอวังเมเวทนาโหนติ โหอโหสีติยสมาจะโคภิกขเว ภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทจะสัญญายะเอวังเมสัญสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญา มาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวเมเอวังเมสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะสังอภิอภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารา มาอเหสุนติยสมาจะโคภิกขเว สังขาราอนัตตาตัสมา สังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติ สังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารา มาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหนตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตเต สังวัตตินะจะลัพภติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังอนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ วิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเว ยังกินจิรูปังอตีตานาคจุปัจจุปันนัง อัจฉัตตังวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณีตา หีนังวาปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตัง มะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพัง ยาเกจิเวทนาอตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวาพหิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวา ปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพาเวทนานังเนตังมะมะเนโสหมัสมิเนโสเมอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพัง ยากาจิ สังขารา อตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอราลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพา สัญญาเนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัพพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคจุปัจจุปันนา อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอราลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคจุปัจจุปันนัง อัจฉัตตังวา พหิทธาวา โอราลิกาวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปินิพพินทติ เวทนายะปินิพพินทติ สัญญายะปินิพพินทติ สังขาราเสตุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตตติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนา ชาติสุวิตังพรัหมจริยังกตัง กาลนียังนาปรังอัตอิทธัตตายาติ ปชานาตีติ อิธัมมโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียา ภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงปะนะเวยากรณมัง ภัญญมาเนปัญจวัคคีเยนัง ภิกขูนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิตติ จิตตานิวิมุตติงสู บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตา ตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะเสระ ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง มิ สัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวะโต เทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาเอทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโย ปวารสมิง เทวกายาสมาคตา อคตัมหะ อิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตัตระโข ภควา ภิกขุ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกมะกังสุ สารถีวเนตานิคเหตวา อินทริยารักขันติ ปันทิตา อะถะโข อปราเทวตา อภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิเชตวาคีลัง เชตวาปะลีคัง อินทคีลัง โอหะจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตเคมิสันติ อปายภูมิงปหายมนุสังเทหัง เทวกายาปริปุเรสันตีติ อะถะโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะมายเยวเทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยถาปิไมยหัง อาตระหิ เยปิเต ภิกขเว อภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะมายเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมยหัง เอตระหิ อาจิคิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามนิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามนิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามนิตังสุนาถะ สาธุกังมโนสิกโร ถะภาภิสามีติ เอวัมภันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเต เอเตทโวจะ เอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเจสิตาภิริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนสาสุธาวิปสันนมนาวิลาภโยปัญจสเตนตวาวะเนกาปิรวัฏเวตาโตมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตาปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกตธมัตทักคุงสหัสสังอัฏฐสาตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันธมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววักกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคคะภุมมากาปิลวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขีราสีสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชกหิโกเวปุลสะนิเวสนังพโยนัง สตสหัสสังยัคขานังปยิปุเรสันตีติ ปยิรุปาสติกุมพิโลราชกหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันทิปุริมันจะทิสังราชาทตระโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิจสาภหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพิโล กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิจสาภหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาลา มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิจสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิจสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมันจะทิสะปุริมัทิสังทัตระโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลลมนา อัตถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสทา มายากุเกนถุเวเกนถุจวิภูจวิภูสหะ จันทโนมา กามเสโทจะกินนุมันตุนิมันตุจะปานาโทโอปมันโยจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโค เจวติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสตราอาคูปายาคาสหญาติภิยามุนาตถะทัตตรธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสมาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิจุวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะมา นามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเคมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวิชารัตหัสเส วิชิหรัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสตุอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุติติจะ ปหาราโทนมุจีสหสาตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิสวาภริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วรุณาวรุณาเทวา สโม โสโม จะ ยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโน ทัสเสเต ทัตถากายา สัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวทูจะเทวา จะหลีจะ อัสมาจะทุเวยุมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยามาคูอุปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตาวา อาคูมันทวราหกา วสูนังวสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนวันโต อรหัต นวันโตเนสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวา ชลมัคขิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเรยรุจิราอาคู อาคูวสวเนสิโน ทาเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคณาส สาสหะอาโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวิสติทะเส เตทัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิ เคมิยาตุทิตายามากัตถกาจายสัสสิโน สัมภิกตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตา ทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเต เทวนิกายา สัพเพ นานะตะวัณณิโน นามัณวะเยนะ อาคัญชุง เย จัญเย สะทิสา สหะ ปะวุชฌาตีมะขิลัง โอฆะตัน โอฆะติณณมนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทัง วะ อสิตาติตัง สุพรัมมา ปรมโต จะ ปุตตา อิทิมโต สหะ สันนังกุมาโร ติสโส จะ โสปาคัสมิติง วนัง สหัสพรัมมา โลกานัง มหาพรัมมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากายโย ยสัสสิโส ทะเสถะ อิสลาอาคูปัญเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคา หาริโตปาริวาริโต เตจะอสัพเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะกันหทะพันธะราเคนะพันธมัตถุโว สามันตาปาริวาเรถะมาโวมุญจิถะโกจินัง อิทิตัถะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิ ปานินา ตะละมาหัจจะสลังกตวานเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปุจัตปัจจุทาวติสังคุโธ อสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะกิตวานจักขุมาตโตมันตยิสทา สาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคลนักขัตยกภูตานังปาปักขหนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยกภูตานังปาปักขหนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยกภูตานังปาปักขหนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทนักขัตยักษ์สวดไล่นักขัตยักษ์และพูดผี เตจะอตัปปมักกะรุง สุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริจิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะสุปุญ ปุณฑิกายัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัตถัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อุ อัต อัฏฐุตตรสตมังคลนานุภาเวนะ ฉัพพัณณรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปาริมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิยาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ไปค่ะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัญญาณานุภาเวนะ ทัสสพลนานุภาเวนะ สัพพัญญุตายานานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตานุปาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ ตาระ รัตนัตยสระ สรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโททุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโพตุสตวัชชัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสปัปพตวนะโมภูมิคังคามหาสมุทธา อารักขกา เทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวะ คะเมยะนัปปติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตัง วิทธามะนุบรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมอันเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมตปังโกชัญญามรณังสุวัง พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหีโนสังคารันเตนะมหาเสนมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหาริมตาปิง อโหรัตตมตันถิตัง เว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล